สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Palm หนึ่งหกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาทำรังนกให้กับน้องหงษ์หยกนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นลูกมะพร้าวนะครับ เราก็หาลูกมะพร้าวที่ว่า มันร่วงจากต้นแล้วนะครับ แล้วก็มาทำการปอกเปลือกแบบนี้นะครับ ทุกคน เราเอาเฉพาะเปลือกมันมานะครับ ผมก็ได้ทำการปอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน หลังจากปอกมาเสร็จนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ของผมก็จะมีกรรไกร ตัดกิ่งไม้นะครับ แล้วก็ไขควงนะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับ แล้วก็จะเป็น cable tie นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับทุกคน เราก็ ฉีกให้มันเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ให้มันเป็นชิ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการดึง ใยของมันนะครับ ใยขุยมะพร้าวแบบนี้ครับ ดึงออกมาครับ
Oh no!
นี่นะครับทุกคน เราก็ดึงออกให้มัน ประมาณนี้พอนะทุกคน ไม่ต้องเอาออกเยอะนะครับ แล้วก็ ต้องเว้นให้มันด้วยนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ ลอกแบบนี้ทุกอันเลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราดึงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้ทุกคน เราก็เอาคัตเตอร์มานะครับ มาทำการแต่งนะครับ เราก็ทำการแต่งพวกนี้นะครับ ก็จะปาดไอ้พวกที่เป็นตุ่มแบบนี้นะครับทุกคน เราก็เอาคัตเตอร์นะครับ ปาดออกไปเลยนะครับ แล้วก็เรามาแต่งพวกใยพวกนี้นะทุกคน ก็มาแต่งออกนะครับ หลังจากที่เราแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะแต่งแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ แต่งไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราทำการเอาคัตเตอร์นะครับ ปาดขุยมันออกไปนะครับ ให้เสมอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาประกอบกันนะครับ ของผมครับ ก็ชิ้นส่วนของมันก็จะมีประมาณห้าชิ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเริ่มประกอบเข้ากันกันเลยดีกว่านะครับ เราต้องจำไม่ได้นะครับ ว่าชิ้นส่วนไหนกับ อันไหนกับอันไหนนะครับ อยู่ ชิดกันนะครับ เราก็ต้องจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนอันนี้นะครับ มันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาใส่ฝั่งนี้นะครับ มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็จะมี ช่องห่างนะครับ มันก็จะไม่สวยนะครับ เราต้องใส่ ทางเดียวของมันนะครับ ตอนเราปอกเปลือกนะครับ เราก็จำไว้นะครับว่า ชิ้นไหนอยู่ข้างชิ้นไหนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ เราก็จะเอาสองอันนะครับ สองชิ้นนะครับ มาประกอบกันแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ เอาไขควงนะครับ มาทำการเจาะรูนะครับ เราก็จะเจาะรูทั้งสองอันเลยนะทุกคน ก็จะเจาะให้ตรงกันนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ทำการเจาะรูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาสาย cable tie มาใส่นะครับ สาย cable tie ของผมนะครับ ก็จะเป็น เส้นเล็กประมาณนี้นะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเรามาใส่กันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็จะใส่ยากหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ร้อยไปสักรูก่อนนะครับ เนี่ยทุกคน หลังจาก เราได้จุดหนึ่งแล้วนะครับ ของผมนะครับก็จะเจาะสามรูนะครับ ครับจะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับ แล้วก็ท้ายมันนะครับทุกคน เพื่อป้องกันไม่ให้มันฉีกออกนะครับทุกคน รูที่สองก็เจาะเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ก็เราก็จะเจาะตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะทุกคน เอาสาย cable tie นะครับ มาใส่เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะรูดสาย cable tie นะทุกคน เราก็จัดให้มันเข้าที่ก่อนนะครับ จัดให้มันเรียบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยดึงให้แน่นนะครับ แล้วก็แล้วก็มา เจาะรูที่ก้นของมันอีกหนึ่งรูนะครับ เนี่ยทุกคนมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็รอชิ้นต่อไปนะครับ มาใส่นะครับ เห็นไหมทุกคน ถ้าว่า มันคนละชิ้นกันมันก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน มันก็จะไม่ชิดกันนะครับ ถ้าชิ้นนี้เรามาประกอบแล้วมันมี ช่องห่างแบบนี้ครับ แล้วก็เอาชิ้นอื่นนะครับ มาประกอบใหม่นะครับ ประกอบดูนะครับ ถ้าชิ้นไหนมาประกอบแล้วชิดกันนะครับ ก็เอาชิ้นนั้นนะครับ เนี่ยครับชิ้นของมันนะครับทุกคน มันก็ จะเลียดแบบนี้เลยนะทุกคน เราต้องเจาะเริ่มจากหัวมานะครับทุกคน ไล่มานะครับ จัดให้มันได้ที่แบบนี้นะทุกคน แล้วก็เจาะเลยนะครับ เวลาเจาะรูนะทุกคน เราก็เจาะให้มันห่าง ห่างจาก ขอบมันนะครับ ให้เยอะหน่อยนะครับ เนี่ยครับ รูมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะทุกคน ให้ห่างจากขอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเจาะชิดเกินไปนะทุกคน มันอาจจะฉีกได้นะครับ แล้วก็เจาะไปเรื่อยๆนะทุกคน เจาะร้อยไปเรื่อยๆนะครับทีละตัวนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับมันก็จะใส่ยากหน่อยนะทุกคน เวลาใส่ชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคนเราก็ร้อยสักข้างก่อนนะครับทุกคน เราก็ร้อยสักข้างให้มันได้ก่อนนะครับ เราไม่ต้องดึงให้แน่นนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็จะร้อยสักซี่ก่อนนะครับให้มันได้ก่อนนะครับ เราไม่ต้องดึงให้มันแน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรามาร้อยฝั่งนี้อีกนะครับ นี่นะครับข้างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ จะเจาะรูก่อนนะครับกะเจาะรูนะครับสองรูนะครับ แล้วก็แล้วก็เสียบ cable tie คาไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรูดให้มันแน่นก่อนนะครับ แล้วก็กะเอานะครับ เนี่ยทุกคนเราก็จะเสียบ ไว้แบบนี้ก่อนนะทุกคนเราไม่ต้องดึงก่อนนะครับ เราก็จะเจาะให้ครบ สามรูก่อนนะครับ เนี่ยครับทุกคนเราก็จะใส่คาไว้แบบนี้นะครับ เนี่ยครับแล้วก็เราก็บีบให้มันเข้ากันเลยนะครับทุกคน บีบให้มันเข้าแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ พอบีบได้ที่นะครับพอบีบเลียดแล้วนะครับแล้วก็ เสียบแล้วก็ดึงนะครับ เราเสียบไปครบทั้งสามรูก่อนนะครับแล้วค่อยค่อยดึงให้มันแน่นพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจัดให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับทุกคน หลังจากที่เราจัดเข้ารูปเข้าที่แล้วนะทุกคน แล้วก็เราก็มาไล่ดึงให้มันแน่นนะครับทุกคน ไล่ดึงให้แน่นเลยนะครับอย่าให้มีช่องว่างเยอะนะครับ มีประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้ช่องมันห่างแบบนี้นะครับเราก็ต้องดึงให้เรียบนะครับ แล้วก็จับไปแล้วก็ดึงไปนะครับ แล้วก็ดูให้รอบเลยนะครับ สำหรับที่มันห่างแบบนี้นะครับเราก็บีบให้มันเข้าแบบนี้ก็ รูดให้แน่นนะครับ เนี่ยทุกคนหลังจากที่ เรา ร้อยด้วยสาย cable tie เสร็จนะครับแล้วก็ดึงให้มันแน่นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะครับเห็นไหมครับทุกคนรูของเรานะครับยังไม่มีนะครับ เราก็เอากรรไกรตัดกิ่งไม้แบบนี้มานะทุกคน แล้วก็ตัดปากมันนะครับตัด ตัดไปทีละนิดนะครับทุกคน ถ้าว่าตัดไม่ออกก็ใช้คัตเตอร์ก็ได้นะครับคัตเตอร์กรีดนะครับ เพราะว่า หัวเบิร์นมันค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะทุกคน เนี่ยทุกคนหลังจากที่ เราปาดปากรูมันนะครับ รูของมันก็อยู่ประมาณนี้นะทุกคน เนี่ยครับรูมัน ก็ วัดด้วยข้อมือเราก็ได้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคน สำหรับรูนะครับ ไม่ต้องให้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะเจาะให้อยู่ประมาณนี้ทุกคน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการตัด พวกสาย cable tie ที่ เราดึงเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ตัดให้หมดเลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เราก็จะได้รังนกแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ง่ายนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ แค่เรามีลูกมะพร้าวหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ สาย cable tie นะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ ตาม ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับ ก็ถุงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะทุกคน นี่ครับ ถ้าเราไปซื้อก็จะอยู่ที่ประมาณลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน แต่ถ้าเราทำเองนะครับ ก็ใช้งบแค่ ยี่สิบบาทนะครับ ก็สามารถทำเองได้แล้วนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวกราบลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ